สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะทางช่อง Angel Guidance ค่ะ วันนี้ตุ่มยังคงใช้ไพ่ Oracle อ่าอีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้พอดีเมื่อวานเนี่ยค่ะ อธิบายเรื่องพลังงานลบกับพลังงานบวกไม่ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่อะค่ะ ก็จะขออนุญาตมาแก้ตัวนิดนึงค่ะก็วันนี้ก็เลยอธิษฐาน ในสำรับบอกว่าขอให้ไพ่ออกมาใน ใบไหนก็ได้ที่ว่าหนูจะสามารถอธิบายเรื่องพลังงานได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไพ่ก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ ออกมาคือตัว grief ค่ะ grief คือ อ่าแปลว่าเศร้าโศกอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในพลังงานลบมันก็เลยได้โอกาสที่จะมาแก้ตัว วันนี้เราขออธิบายเรื่องพลังงานลบก่อน แล้วก็คลิปพรุ่งนี้จะทำเรื่องพลังงานบวกนะคะ อ่าก่อนอื่น อ่าวันนี้พูดเรื่องพลังงานลบ เราก็ต้องหาอะไรมา ขจัดพลังงานลบก่อนนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ พี่เยลฤทัยมาทำหน้าที่ ส่งความความเย็นความ ทำให้ทุกคนไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งไม่ไปทำให้จิตเราเกิดพลังงานลบนะคะ พี่เยลฤทัยอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะ ก็ สมมุติว่าสมมุติว่า <laughs> เราเผลอไปนิดนึงค่ะ คนนี้เลยค่ะ คนนี้สามารถมาเคลียร์ได้นะคะ นึกถึงพี่แก้วตาทุกพลังงานลบที่มี หรือแล้วก็ พี่หลังจากเคลียร์เสร็จพี่แก้วตาก็ รับเอาพลังงานดีๆมาให้กับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้นะคะพี่แก้วตา รู้ว่า หมามีเขา <laughs> จับได้ตัวกริฟซึ่งแปลว่าความเศร้าโศกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เชิญเชิญเพื่อนมาถูกคนค่ะ เขาเชิญคุณแอมเบอร์ค่ะแอมเบอร์แอมเบอร์ก็เป็น คล้ายๆกับว่า ใสๆแบบนี้นะคะ จะเป็น สิ่งที่ว่าเขาเอามาทำอัญมณีกันนะคะเป็นตุ่มก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรดีอะเพราะว่า เรียกว่าหินได้หรือเปล่าค่ะเขาเกิดมาจาก ยางไม้อะค่ะที่ว่าทับถมกันนานมาก บางครั้งก็เขาบอกว่านู่นยุคไดโนเสาร์เลยอะค่ะแล้วก็ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยของจริงเหรอเพราะว่าแบบอืม ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คิดว่าน่าจะเป็นโคบอลมากกว่านะคะคือว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็น amber แต่ว่าอันเนี้ยค่ะคือเป็นยางไม้ที่ทับถมกันนานๆๆๆแต่แต่จำนวนปีอะค่ะอาจจะน้อยกว่า amber แต่ถ้าสมมติไม่ไม่เอามาทำแปรรูปอะไรซะก่อนเนี่ยค่ะต่อไปต่อไปเขาก็จะกลายมาเป็นอัมพันธ์แต่นี่ก็คือหนึ่งในในตัวตัวอัมพันธ์นั่นแหละค่ะก็เขาอะค่ะมีคุณสมบัติ ปรับสมดุลทางอารมณ์ แล้วก็เคลียร์เคลียร์สำหรับคนที่เป็นซึมเศร้า แล้วก็หดหู่เศร้าหมองอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าทุกคนถามตัวว่าถ้าไม่มีล่ะถ้าไม่มีก็พวกใครมีบุษราคำพลอยสีเหลืองหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะที่ว่ามันเป็นสีเหลืองเหลืองประมาณที่แบบใสๆอะไรแบบนี้ค่ะ สามารถช่วยคุณได้ค่ะ แล้วก็หรือว่าถ้าใครมีเกลือชมพูเกลือส้มเกลือเกลือเม็ดใหญ่ๆอะไรแบบนี้ค่ะสีขาวก็ได้ค่ะ ก็เวลาอาบน้ำหรืออะไรเราก็ทำเหมือนอ่าผสมกับ พวกโยเกิร์ตหรืออะไรมาขัดผิวสำหรับผู้หญิง ผู้ชายก็ วางเหมือนเป็นอโรมาในห้องน้ำอะไรก็ได้ค่ะ ก็ช่วยช่วยได้อีกทางหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ที่ตุ่มได้จับได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ไม่ได้แปลว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปตุ่มในวันนี้มีพลังงานเศร้า อยู่ภาวะซึมเศร้าหรือว่าอยู่ใน ในพลังงานที่ไม่ดีนะคะ ตุ่มขอให้ทาง ไพ่สำหรับไพ่ Oracle ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อต้องการมาอธิบายเรื่องพลังงานลบเท่านั้นเองค่ะ ก็สมมุติว่า ตุ่มอยากจะให้เพื่อนๆที่มาฟังคลิปตุ่มเนี่ยค่ะ ได้ส่งพลังงานดีๆ ช่วยเหลือกับเพื่อนหรือว่าครอบครัวหรือว่าใครก็ตามอะค่ะ สมมุติว่าเจอใครเขามีสภาวะที่ซึมเศร้าหรือเศร้าโศกจากการพลัดพรากจากอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ เราจะได้รู้ว่าเออเราควรจะช่วย บุคคลที่เรารักหรือว่าบุคคลที่เรารู้จักยังไงอะค่ะ ก็ ให้ให้อ่าอันดับแรกนะคะ ถ้าเขาไม่มีพวกหยกพวกพี่แก้วตาหรือว่าน้องแอมเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เขาอะ แบบสูดลมหายใจเข้าออกสักสามครั้งแบบยาวๆเลยอะค่ะ แล้วก็ทีก็ให้เขาถูมือหรือว่า ให้เขาดมพวกมะกรูดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ หรือว่าเราเข้าไปโอบไปกอดอะไรเขาเนี่ยค่ะ ก็จะจะช่วยได้มากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติ หลังจากนี้ไปอยากให้ทุกคนไปซื้อหินอะไรก็ตามที่ว่าถูกโฉลกกับเรา แล้วก็ถึงอาจจะไม่ได้แบบว่ารักษาอันนี้โดยตรงแต่ว่าหินทุกหินนะคะ เป็นเพราะว่าเขาอะกว่าจะเกิดมาเป็นหินแต่ละก้อนใช้เวลานานมากๆเลยอะค่ะ เกิดจากซากทับถมกันอะไรต่ออะไรอย่างที่เราเรียนวิทยาศาสตร์มา ทีเนี้ยต้องการทั้งแสงแดดแสงจันทร์แสงอาทิตย์อะไร คือเขาจะเก็บพลังงานไว้ในในก้อนหินเหล่านั้นหมดเลย อ่าเนี่ยค่ะที่เหตุผลที่ว่าทำไมตุ่มถึงได้ใช้หินพวกนี้มาเพื่อว่าต้องการส่งพลังงาน เพราะเขาสามารถกำลังกระจายพลังงานจากธรรมชาติอะค่ะเขาก็เกิดจากดินน้ำลมไฟเหมือนเราเช่นกันแล้วแต่ว่าเขาได้รับแบบแสงจันทร์แสงอาทิตย์อู้อันนู้นอันนี้คือเขาอยู่ด้านนอกใช่ไหมคะอ่าแล้วเขาก็จะเคลียร์คือส่งแผ่พลังงานต่างๆ อะไรพวกเนี้ยค่ะให้เราแล้วก็บางตัวเขามีคุณสมบัติที่แบบดูดอะไรออกไปจากตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็เลยอยากให้เพื่อนๆมีไว้สักหนึ่งชิ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ ไม่ได้งมงายนะคะ เข้าไปเข้าไปดูเช็คดูในอินเทอร์เน็ตอะไรได้เลยค่ะว่าเขามีศาสตร์ที่บางคนจบปริญญาด้านนี้โดยตรงเลยอะค่ะ คือเขาไปเรียนเรื่องหินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวตุ่มเองอะตอนแรกตุ่มก็ไม่เชื่อแต่ว่าหลังจากที่ได้เจอน้องหยกกายสิทธิ์อะไรนะตุ่มก็แบบโอ้อ่าคือแบบน้องสามารถดูดตรงที่เราปวดเมื่อยตรงอะไรอะไรต่างๆ ได้จริงๆค่ะ อ่าแล้วก็ อ่าวันนี้นะคะ พอเจอตัว Grief เนี่ยค่ะไพ่เขาอ่าไพ่สำหรับไพ่ Oracle อันเนี้ยเขาจะบอกว่า อ่า Tears are what happen when the ice in the heart melt น่ารักมากเลยนะคะ เขาบอกว่า น้ำตานะคะ มันคือสิ่งที่เกิดจาก น้ำแข็งภายในใจเราเนี่ยค่ะ มันละลาย โอ้ยตายละ อืม แบบว่าฟังแล้วอยากจะ อยากจะร้องไห้ตามเนาะโรแมนติกมากเลยค่ะ ก็ท่านบอกว่า เนี่ยค่ะ เวลาที่แบบมันมีน้ำตา เกิดจาก น้ำแข็งภายในใจเราละลายเนี่ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้แบบดูแลเอาใจใส่คนคนนั้นด้วย ก็อย่างที่ตุ่มบอกค่ะส่งพลังงานดีๆให้เขา ให้เขาได้รับรู้ถึงความรักความเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานลบตัวไหนที่ร้ายยิ่งกว่าความเศร้าโศกอีกนะคะ พลังงานลบอันแรกที่แบบคะแนนคือแบบ คะแนนที่แบบว่าร้ายแรงมากเลยอะค่ะ ก็เลยเอาขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าคะแนนเขาอะคือ คือแบบเกือบติดลบ จะพูดยังไงดีคือว่าเขามีสเกลในการวัด จิตวิญญาณของเรานะคะ ว่าคนเนี้ยเป็นคนจิตใจดี จิตใจใส ที่เขาบอกว่ายกระดับจิตให้สูง มีจิตใจสูงอะไรเงี้ยค่ะ คือคนมันอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่า ระหว่างนั้นน่ะเรามีตัวแบบนี้คือที่ตุงเรียกว่าอันนั้นเนี่ยคือแบบไม่โอเคมากๆเลยอะค่ะ ควรจะแบบรีบรีบให้พี่แก้วตาหรือว่าทุกหินในโลกนี้ แบบทำลายในบัดนาวเลยนะคะ อันดับแรกที่แบบเป็นพลังงานลบที่ร้ายแรงที่สุดก็คือคิดจะแบบ อย่างเงี้ยค่ะ ตัวเองอะค่ะคือแบบจบจบ สภาวะความเป็นมนุษย์ณบัดนาวอะไรเงี้ย อันนั้นห้ามเลยนะคะ แล้วก็ ความร้ายแรงของพลังงานที่สองที่เป็นลบก็คือความละอายค่ะ ตัวนี้ที่เมื่อวานพูดว่าห้ามบูลลี่ใครเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเพื่อนเราละอายหรืออะไรเงี้ยพลังงานดิ่งเลยนะคะ ดิ่งแบบดิ่งมากๆ แล้วก็สมมุติว่าหรือใครมาแฉอะไรความรักสมัยเด็กเราหรืออะไรที่แบบมันทำให้เราอับอายมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปฟังนะคะเอ่อก็คือ นึกถึงตุ้มไว้เลยว่าเฮ้ยคุณตุ้มบอกว่า เป็นพลังงานที่แบบ พาเราลงข้างล่างเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนพลังงานทันทีเลยนะคะ หัวเราะแล้วบอก ฉันไม่แคร์อะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าแบบสูดลมหายใจเข้าออกแต่อย่าไปติดกับอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานที่ไม่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เบอร์สามสำหรับความความแรงของพลังงานไม่ดีนะคะ ก็คือความหมดอาลัยตายอยากนะคะ คือแบบ ชีวิตฉันแบบโอ้ยสารพัดรันทดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ทำไมเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้คืออันเนี้ยค่ะ ก็ไม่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 โอเคมากๆ แล้วก็อันดับสี่ของพลังงานที่ไม่ดีก็คือตัวนี้ค่ะ ความเศร้าโศกความร่ำไรรำพันร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเข้าใจค่ะว่าเออทุกคนแบบเกิดมาต้องสูญเสียหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่า เสียใจนิดนึงแล้วก็รีบดึงสติกลับมาว่าเออนึกถึงสัจธรรมว่ามันเป็นเรื่องของที่ว่าเราเกิดมาเราตึงอย่างนี้แล้วก็มันต้องตุยวันหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าถ้าร้องไห้อย่างอื่นอกหักหรืออะไรเราก็รีบ ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวรีบแบบทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยค่ะ ลงไปข้างล่างได้นะคะ อ่าแล้วก็อันดับห้าของพลังงานพลังงานลบที่ว่า ไม่ไม่โอเคอันความกลัวค่ะ กลัวในที่นี้ตุหมายถึงกลัวทุกอย่างเลยนะคะ กลัวแดดกลัวฝนกลัวไม่มีจะกินกลัวความมืดกลัวความสูงกลัว สารพัดเลยค่ะ อย่างตุ่มเนี่ยค่ะตุ่มกลัวเรื่องการมาพูดในที่สาธารณะมากที่สุดค่ะ แล้วก็ ไม่กล้าทำไม่กล้าทำแล้วก็มี ผู้ใหญ่ทางที่ว่า เขาเขา เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะยกระดับจิตเราขึ้น ไปอีกระดับหนึ่งอะค่ะ เราจะต้อง กำจัดความกลัวที่มันติดอยู่ในใจให้ได้อะค่ะ ก็เลยต้องมาทำยอมรับเลยว่าวันแรกอะอยากจะแบบว่า โอ้ยแทรกแผ่นดินหนีไป <laughs> ขอโทษค่ะแทรกแผ่นดินหนีไปเลยอะค่ะ แต่ว่า เรารู้สึกว่า อืม เราชนะความกลัวได้อะแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ ต้องแบบกราบตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ตุ้มไม่เคยคิดเลยว่าตุ้มจะกล้าทำตรงนี้ค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ อ่า พลังงานลบอีกอันนึงที่ว่า รองลงมาจาก ความความกลัวนะคะ ก็คือเรื่อง มีกิเลสค่ะ อยากได้อะไรที่มันมากเกินไปนะคะ แบบ มีเสื้อมีเสื้อ อันนี้พูดถึงผู้หญิงไปนิดนึงไหมคะ ตัวเองด้วยค่ะ มีมีชุดอยู่แล้วสิบชุด อยากได้สิบห้าชุดอะไรประมาณนี้ค่ะ มีอะไรที่มันเยอะเกินความจำเป็นนะคะคือหรือไม่ก็แบบกินจนควรจะกินแค่หนึ่งจานกินสามจานอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ความละโมบอะไรที่มันเกินความจำเป็นทุกอย่างถือว่าเป็นพลังงานลบค่ะ อ่าแล้วก็อันดับที่เจ็ดนะคะ ความโกรธค่ะ เราคิดว่าความโกรธนี่แบบเป็นอันดับ ต้นๆของพลังงานลบแต่ว่าความโกรธก็ยังยังไม่ไม่ไม่ร้ายแรงเท่ากับความละอายรู้สึกผิดหรือว่าอะไรพวกนั้นนะคะ ความโกรธนี่ก็ โกรธปุ๊บดึงกลับมาปั๊บเลยนะคะ ต้องยิ้มแล้วก็ นึกถึงที่ตุ่มพูดเลยค่ะ ห้ามมีพลังลบเด็ดขาด แล้วก็อันที่แปดค่ะ ความรู้สึกหยิ่งทะนงโอหังแบบฉันเก่งกว่าฉันเลิศฉันอะไรเงี้ยห้ามนะคะ แล้วก็ดูถูกผู้อื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะ ทั้งหมดที่ตุ่มกล่าวมาเนี่ยค่ะ เป็น เพื่อนๆเห็นกันไหมเอ่ยมันจะเป็นพลังงานลบนะคะ อ่ะค่ะ คือไม่ควรมีอยู่ที่ตัวเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะแบบว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะไปถึงตรงที่ ที่ทางศาสนาพุทธเรียกว่าไปนิพพานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราต้องขจัดพวกนี้ออกจากชีวิตเราให้ได้เลยนะคะ ไม่งั้นเราสามารถไปเกิดที่อบายภูมิได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พูดยาวเลยแล้วก็มาพบพบกันใหม่ คลิปหน้าจะเป็นคลิปของพลังงานบวกนะคะสำหรับวันนี้น้องๆขอมาเคลียร์พลังงาน ลบแล้วก็เพิ่มพลังงานบวกให้แล้วก็มี คุณแอมเบอร์มาส่งทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ